ค่ะตรงนี้นะคะความยาวเดี๋ยว เพื่อนๆก็สามารถถักลงไปได้เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวระบายตรงนี้เดี๋ยว คนถักจะพาถักนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพามาถักตรง ที่เป็น ตรงปกระบายตรงนี้ก่อนนะคะ ให้พลิกงานมาแบบนี้นะคะ ที่จริงเราจะกำหนดเป็นทำด้านไหนก่อนก็ได้ ให้เตรียมไหมนะคะอีก ม้วนหนึ่งอะนะคะ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องตัดออกค่ะเดี๋ยวเราจะ ถักต่อความยาวไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตรงปกกันเลยค่ะ ตรงปกคอตรงนี้ เอ่อ อันนี้เราจะเริ่มจาก ตรงไหนก็ได้นะคะ คนถักจะเริ่มตรงที่ตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงที่ห่วงกับห่วงมาชนกัน ตรงจุดนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ให้เรา ดึงไหมเข้ามานะคะ ดึงไหมเข้ามา แล้วก็ขึ้น เป็นโซ่สาม เอ่อเป็นโซ่ห้าแล้วกันนะคะโซ่ห้าค่ะลืมไปว่าต้องมีโซ่ขั้น แล้วก็ลงไปที่ช่องเดิมค่ะ เป็นตัว V จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ โซ่ห้านะคะ ให้เรามาตรง หนึ่ง สองแล้วก็ตรงที่มันเชื่อมต่อหากันตรงนี้ นะคะ แล้วก็ อ๋อโทษทีค่ะต้องพันหัวเข็มก่อน ตรงนี้ลงไปเลยค่ะหลักที่หนึ่ง โซ่สองขั้นแล้วก็ลงไปอีกหนึ่งหลัก ตรงช่องเดิม ตามด้วยโซ่ห้าค่ะ แล้วก็เว้นนะคะหนึ่ง สองแล้วก็มาตรงที่ ตรงนี้ หนึ่ง สองแล้วก็ตรงที่มันเชื่อมต่อหากันตรงนี้ ลงไปหนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็อีกหนึ่งหลักค่ะ โซ่ห้า ทำเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งหลักขั้นด้วยโซ่สอง ก็หนึ่งหลัก โซ่ห้า นี่ค่ะ งานก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ได้ทั้งหมดสี่ลาย ที่เหลือก็ถักวนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน ตรงจุดเริ่มต้นค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะ พอเราถักตรงนี้มาเสร็จก็ให้เราทำการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อตรงนี้ จากนั้นจะพาเพื่อมานับลายก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามันเกินหรือขาดเราก็จะได้ เราก็จะได้รู้แต่เนิ่นๆนะคะ เอ่อ เริ่มจากตรงจุดเริ่มต้นก่อนก็ได้ค่ะ ก็จะนับเป็นลายไปนะคะ หนึ่งลายเว้นหนึ่งอย่างนี้นะคะ ก็หนึ่งลาย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก แล้วก็ ถ้าเว้นช่องนี้ก็จะอยู่ช่องนี้เป็นสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นลายตัวนี้มันจะชนกัน แสดงว่า มันเกินมาหนึ่งนะคะ คนถักจะเอา ค่ะ นี้คนถักก็ แบ่งตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำให้มันลงตัวที่สุดค่ะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวไปแถวถัดไปเลยนะคะ เชื่อมต่อตรงนี้เสร็จ เราต้องทำตรงนี้ให้มันลงตัวก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าต่อไป ถ้าเราทำต่อไปเดี๋ยวมันจะ ทำยากนะคะ ก็เดี๋ยวให้เรามาไปแถวถัดไปเลยค่ะ มาในช่องนี้ แล้วก็ถักปกติเหมือนเดิม ขึ้นเป็นโซ่ห้า เออ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวขอรื้อออกมาใหม่ก่อนนะคะ เอ่อ ขึ้นเป็นโซ่สาม โซ่สามเสร็จแล้วก็ ลงหลักที่สองค่ะ ตามด้วยโซ่สอง ลงหลักที่สาม สามกับสี่ก็ลงในช่องเดิม แบบนี้ค่ะ มาเป็น มาเป็นคู่แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ ตรงนี้ เราก็จะลงไป หนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็หนึ่งหลักค่ะ โซ่ห้า มาตรงนี้ค่ะ ลงไปสองนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงไปอีกสองค่ะ เนี่ยค่ะ หนึ่งลายมันจะได้ลักษณะงานเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีตัวนี้ขั้น จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ ตรงนี้ก็ลงเป็นหนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงเป็นหนึ่งหลัก โซ่ห้า ตรงนี้จะลงเป็นคู่ค่ะ อันนี้ลงไปสองนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็อีกสองหลัก อันนี้คือได้สองลาย จะเริ่มจะขึ้นลายตรงนี้ค่ะ นี่คือลายที่หนึ่ง ลายที่สอง ที่เราจะขึ้น ตรงที่เป็นตรงนี้ค่ะ จะเป็น ลายขั้นนะคะ จากนั้นไปถัดไปค่ะ ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ สาม สี่ ห้า ก็ลงไปหนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงไปหนึ่งหลัก โซ่ห้าค่ะ อันนี้ก็ลงคู่นะคะ สอง ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ ช่องเดิมสองหลัก นี่ค่ะ ตอนนี้ที่ถักให้ดูก็ประมาณ สามลายนะคะ อันนี้คือหนึ่งลาย มานี่คือสองลาย สามลาย ที่เหลือก็ถักวนมาจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะ เราก็จบแถวนี้กันแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ แล้วก็เลื่อนห่วงให้มันอยู่ตรงกลางค่ะ อันนี้เราก็ถักปกติ ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ลงหลักที่สอง ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงไปอีกสองหลัก จากนั้นก็โซ่ห้า มาตรงนี้ก็ลงหลักที่หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นโซ่สามค่ะ แล้วก็ลงหลักที่สองที่ช่องเดิม โซ่ห้า ตรงนี้ก็ลงไปสองหลัก ขั้นโซ่สอง แล้วก็สองหลัก อันนี้จะได้หนึ่ง หนึ่งลายของตัวนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปลายที่สองก็ถักเหมือนเดิม โซ่ห้า อันนี้ก็ลงไปหนึ่ง โซ่สาม หลักที่สอง ก็โซ่ห้า อันนี้ก็ลงไปสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็สองหลัก นี่ค่ะ ก็ได้สองลายประมาณนี้นะคะ ที่เหลือก็ถักวนมาได้ค่ะ อันนี้ลายง่ายๆ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันนะคะ พอถึงตรงนี้ก็ทำการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อตรงโซ่สามแล้วก็เลื่อนห่วงมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ขึ้นหลักปกติ ลงไปหลักที่สอง โซ่สอง ก็ลงไปอีกสองหลัก จากนั้นก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ลงในช่องนี้ ช่องนี้นะคะ ลงไปสามหลัก หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สาม จากนั้นก็ตามด้วยโซ่สองค่ะ แล้วก็ลงไปหนึ่งหลักตรงกลางตรงนี้ โซ่สอง สามหลัก ลงตรงหลักนี้นะคะ นี่หลักที่หนึ่ง สอง แล้วก็หลักที่สาม ตามด้วยโซ่สาม แล้วก็ลงปกติสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็สองหลักลงที่ช่องเดิม จากนั้นนะคะ หนึ่งลายก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะก็ ตรงนี้ก็โซ่สามค่ะ เราจะเป็นลายที่สอง หลักแรกตัวนี้ก็ลงไปสาม ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงตรงกลางตรงนี้หนึ่ง โซ่สอง แล้วก็ตรงนี้หลักนี้ลงไปสามค่ะ
นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ จากนั้นก็โซ่สาม มาตรงนี้ก็ลงปกติ สองหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ลงไปสองหลัก แบบนี้ค่ะ นี้ถักให้ดูสองลายตรงนี้นะคะ ที่เหลือก็ถักวนไปค่ะ